ท่านเป็นพระแต่ท่านยังกำกำลังเข้าใจผิด
เป็นฆราวาสแล้วมาแข่งสอนธรรมกับพระเนี่ย ตัวเองไม่มีผ้าเหลืองไม่มีสัญลักษณ์เนี่ย แล้วคนก็ยังโง่ไปเชื่ออีก จะไปปั้มใครก็ได้
พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามไว้นะครับ เป็นความเข้าใจผิดอีกแบบใหญ่โตมาก พระอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปเขาไม่ได้กำหนดเพศนะครับ มันอยู่ที่ใจนะครับ ถ้าใจเป็นพระนี่เป็นพระได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องห่มเหลืองนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องวัฒนาพาไปจะพาท่านผู้ชมมาพูดเกี่ยวกับกระแสที่พูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คืออาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ยังมีข้อ ที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกับชาวพุทธไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์และก็เป็นฆราวาส จะให้ท่านผู้ชมฟังข้อวิพากษ์วิจารณ์ของพระรูปหนึ่ง ผมก็ไม่รู้จักท่านหรอกไม่ได้สนิทท่านไม่รู้จักชื่อเสียงท่านมาก่อนแต่ ผมฟังแล้วผมก็รู้ว่าท่านเป็นพระแต่ท่านยังกำกำลังเข้าใจผิด ผมจะให้ท่านฟังครับ ท่านผู้ชมฟังครับว่าท่านพูดอะไร
ถ้าเป็นฆราวาสแล้วมาแข่งสอนธรรมกับพระเนี่ย ไม่ควรมา แข่งสอนธรรมกับพระ เพราะตัวเองเนี่ยถ้าเป็นอรหันต์จริงเนี่ยพระโง่ถึงกษัตริย์มาสอนแข่งกับนักบวชซึ่งมีผ้าเหลืองเป็นสัญลักษณ์หรือเครื่องแบบของพระพุทธเจ้าเนี่ย ตัวเองไม่มีผ้าเหลืองไม่มีสัญลักษณ์เนี่ย ควรจะให้เคารพกันตามถ้าเขาเป็นอรหันต์จริงเขาย่อมรู้การเคารพในนั้น ถ้าแน่จริงก็บวชออกมาแล้วใส่ใส่เครื่องแบบเหมือนกันแล้วสอนถ้าท่านรังเกียจลูกเครื่องแบบนี้เป็นเป็นสิทธิ์ของตถาคตหรือพระพุทธเจ้าจริงหรือ แล้วคนก็ยังโง่ไปเชื่ออีก ก็คือมันก็โง่ก็จะพากันไปไหนก็ไม่รู้ไง ถ้าท่านเป็นอรหันต์จริงท่านจะรู้ว่าควรจะอยู่ระดับยังไงเช่น ท่านควรเข้าไปหาให้พระเป็นผู้แสดงแต่ท่านนั้นจะอยากแสดงท่านก็ควรใส่เครื่องแบบแสดง ก็คือออกมาบวช มันจะได้พิสูจน์กันไปว่าท่านจะเอาข้อวัดหรือศีลวัดของพระเข้าไปหรือท่านกลัวมันอาบัติ กลัวจะปาราชิก ก็เลยเป็นคนมันไม่ปาราชิกจะไปปั้มใครก็ได้ มันเป็นคนผิดก็ไม่มากไม่ร้ายแรงใช่ไหมไม่ขาดจากความเป็นพระบวชใหม่ก็ได้
ผู้ชมฟังไปแล้ว เกี่ยวกับ พระรูปนี้ที่ท่านพูด ประเด็นคือท่านบอกว่าเป็นฆราวาส จะมาสอนธรรม แข่งกับพระสงฆ์จะมาสอนธรรมแบบพระสงฆ์มันไม่ได้ ถ้าจะสอนธรรมจะต้องบวชสิ ต้องห่มผ้าเหลืองสิ อันนี้เป็นความเข้าใจผิด ของพระรูปนี้ ในพุทธสมัยพุทธกาลก็มีครับมีหลักฐาน ผมไม่ลงรายละเอียดแต่ว่ามี ฆราวาสสอนธรรม สอนฆราวาสให้ฆราวาสบรรลุธรรมพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามไว้นะครับ แต่พระสงฆ์รูปนี้ท่านก็เป็น สืบทอดพระพุทธศาสนาในนามนักบวชห่มเหลือง แล้วท่านจะมาพูดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามไว้ได้ยังไง สองประเด็นก็คือว่าผมจะหยิบยกมาวันนี้ พระรูปนี้ท่านเข้าใจว่า ห่มเหลือง คือพระ ถ้าไม่ห่มเหลืองไม่ใช่พระ เป็นความเข้าใจผิดอีกแบบใหญ่โตมาก สำหรับการเข้าใจแบบนี้ เพราะว่า ท่านลองไปดูเถอะ ความหมายคำว่าพระนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชพระในนี้หมายความว่าพระในพระพุทธศาสนา พระโสดาบันพระสกทาคามีพระ พระอริยบุคคลน่ะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นได้เฉพาะนักบวชที่ห่มเหลือง หรือจะเป็นได้เฉพาะภิกษุมันไม่ใช่นะครับ ไปเปิดดูหลักฐานที่ไหนก็เปิด เข้าไป Google ก็ได้ครับ ท่านลอง search เข้าไป Google ว่า พระอริยบุคคล ซึ่งพระอริยบุคคลนี่คือพระพุทธเจ้ารับรองว่าเป็นพระแท้ๆเป็นพระที่บรรลุธรรมคือพระแท้ๆไม่ไม่ใช่ว่าพระสงฆ์สมมุตินะ เป็นพระแท้ๆนะ มันไม่เกี่ยวกับการห่มเหลืองไม่ห่มเหลืองนะครับ ถ้าผู้ใดละกิเลสละสังโยชน์ได้ ตามหลักพระพุทธศาสนา ห่มเหลืองก็แค่พระก็แค่นักบวชนะครับห่มเหลืองห่มขาวก็แค่นักบวช ส่วนเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปต่างๆนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ ที่จะห่มอะไรที่จะเป็นเพศอะไรนะครับลองไปเปิดดูพจนานุกรมก็ได้เปิดดูใน Google ก็ได้ ความหมายว่าพระอริยบุคคลน่ะจำเป็นต้องเป็นเพศบรรพชิตไหมเขาไม่ได้กำหนดเพศนะครับ มันอยู่ที่ใจนะครับถ้าใจเป็นพระนี่เป็นพระได้เลยนะครับโดยไม่ต้องห่มเหลืองนะครับ ดังนั้น พระรูปนี้ เข้าใจผิดหนึ่งฆราวาสสอนธรรมผิด สองเข้าใจว่า พระที่ห่มเหลืองเท่านั้นที่จะเป็นพระได้ไม่ใช่ครับผมยืนยันเลยไม่ใช่ไปหาดูหลักฐานไหนก็ไปหาดูได้เลยมันไม่ใช่ครับพระนี่ไม่ต้องห่มเหลืองก็เป็นพระถ้าละกิเลสได้เป็นพระอริยบุคคลได้นะครับ ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ก็ถือว่าเป็นพระอริยบุคคลนะครับ บุคคลที่ยังครองเรือนอยู่ยังมีครอบครัวอยู่ แต่ละสังโยชน์ ชาวพุทธ ชาวบ้านปกติ ที่ไม่ได้เป็นนักบวชไม่ได้เป็นพระภิกษุ ก็มีการเข้าใจผิดส่วนใหญ่นะครับเข้าใจว่า คำว่าพระนี่จะต้องห่มเหลืองคำว่าพระนี่จะต้องเป็นนักบวช จริงๆพระอริยบุคคลตามที่พระพุทธเจ้า ชี้ทางหรือว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้นั้น ไม่ได้เกี่ยวกับว่าห่มเหลืองอย่างเดียวนะครับ ถ้าห่มเหลืองแล้วบรรลุพระอริยบุคคล โสดาบันโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลอนาคามิมรรคอนาคามิผลสกทามิมรรคสกทามิผล ก็เป็นพระได้ แต่ถ้าบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้บวชไม่ได้ห่มเหลือง แล้วละกิเลสได้เป็นพระอริยบุคคลเช่น พระ โสดาบัน พระสกทาคามี เป็นฆราวาสเป็นเพศฆราวาสก็เป็นพระ อริยบุคคลได้นะครับไม่ไม่จำกัดเฉพาะเพียงแต่พระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์นี่ถ้าไม่ได้ละกิเลสเป็นพระอริยบุคคลก็ถือว่าเป็นเพียงนักบวชเป็นสงฆ์สมมุตินะครับ พระจริงๆนั้นถึงไม่ได้ห่มเหลืองก็เป็นพระจริงๆได้นะครับ ไปค้นดูหลักฐานที่ไหนก็ได้ครับ อยู่ใน Google ก็มีครับ ความหมายคำว่าพระอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปนะความหมายคือยังไง จำกัดไหมว่าจะต้องเป็นเพศบรรพชิตไม่ได้กำหนดเพศนะครับหญิงก็ได้ชายก็ได้ เป็นนักบวชก็ได้เป็นฆราวาสก็ได้หมายความว่าไม่กำหนดเพศถ้าละกิเลสได้ ขั้นโสดาบันก็โสดาบันนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับ ว่าจะ นุ่งเหลืองห่มเหลืองนุ่งขาวห่มขาว ไม่เกี่ยวกันนะครับเป็นระดับของจิตใจที่ละกิเลสได้ เท่านั้นนะครับคุณสมบัติที่ว่าเรียกว่าพระ พระอริยบุคคลนี่ ท่านมีโทรศัพท์มือในมือ ท่านเข้าไปที่ Google ลอง ไปดูคุณสมบัติ ของพระ ว่า ถามเข้าไปที่ Google คุณสมบัติพระอริยบุคคล
ตามไทโจ พระอริยบุคคลหมายถึง บุคคลผู้ประเสริฐ มีอยู่สี่ระดับได้แก่ พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามี และพระอรหันต์ตามลำดับโดยไม่ระบุถึงความเป็นหญิง ความเป็นชาย ความเป็นบรรพชิต หรือเป็นฆราวาสแต่หมายถึง สภาพจิตหรือคุณธรรมที่อยู่ในระดับต่างๆกัน คือ การละสังโยชน์หรือละกิเลสที่ผูกมัดใจให้เป็นทุกข์ มีสิบอย่างตามลำดับ คือพระ
เห็นไหมครับ พระไม่ได้หมายความว่าห่มเหลืองนะครับละกิเลสได้ ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสเป็นพระก็คือเป็นพระอริยบุคคลหมายถึงพระแท้ๆนะครับ พระสงฆ์รูปนี้ยังเข้าใจไม่ดีพอสำหรับความหมายคำว่าพระในพระพุทธศาสนานะครับ นุ่งเหลืองห่มเหลืองไม่ได้หมายความว่าเป็นพระจริงนะครับ พระสงฆ์โดยสมมุติถ้ายังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลยังละกิเลสไม่ได้ก็คือ ก็คือพระก็คือนักบวชนะครับ เป็นสงฆ์โดยสมมุติเป็นนักบวชโดยสมมุติ เป็นพระโดยสมมุติ แต่พระที่เป็นพระจริงๆน่ะละกิเลสได้น่ะไม่เกี่ยวกับว่าจะห่มอะไรนุ่งอะไรจะเพศอะไร เพศบรรพชิตหรือฆราวาสละกิเลสได้ ระดับที่จะเป็นพระอริยบุคคลระดับไหนก็คือเป็นได้โดยไม่ต้อง นุ่งนุ่งเหลืองห่มเหลืองหรือนุ่งขาวห่มขาวนะครับ อันนี้ก็ พระรูปนี้ผมว่าท่านยังไม่เข้าใจคำว่าความหมายคำว่าพระในทางพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงนะครับ